ปลูกหญ้าหวานอิสราเอล ปลูกอย่างไร 1 ไร่ใช้กี่ท่อน กี่บาท แล้วปลูก 1 ไร่เลี้ยงแพะได้กี่ตัว วันนี้พ่อใหญ่สมพรจะมาสรุปให้ฟังในคลิปเดียวครับ สวัสดีครับ ผมเกษตรผสมผสานพ่อใหญ่สมพร เช่นเดิมนะครับ ทุกคลิปของพ่อใหญ่สมพรหากคิดว่าเป็นประโยชน์นะ สามารถที่จะแชร์เก็บไว้อ่าน แชร์ส่งต่อให้เพื่อน หรือแม้กระทั่งจะดาวน์โหลดเก็บ ไม่ห่วงห้าม ไม่มีลิขสิทธิ์ครับ หรือแม้แต่ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายหญ้าหวานนะครับ เอาคลิปนี้ไปใช้ก็ไม่ได้ห่วงห้ามนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะ ถือว่าเราเป็นเกษตรกรด้วยกัน ส่วนในคลิปของพ่อใหญ่สมพรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพะท้องอืด แพะท้องเสีย การตรวจสุขภาพแพะ เรื่องพยาธิแพะ เข้าไปดู ไปเลือกใช้ได้เลยนะครับ ส่วนในที่เป็นประโยชน์ผมยินดีครับผม เรามาดูการปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ อย่างแรกเลยปลูกอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูต้นพันธุ์ที่เราจะเลือกเข้ามาปลูกก่อนนะ ผมแนะนำให้เลือกมาที่ 5 เดือนขึ้นไป เหตุผลครับมีอยู่ข้อเดียว ถ้าเลือกตอนที่เขายังอ่อนแล้วก็ท่อนสั้นๆ เห็นไหมครับ ภาพซ้ายมือเนี่ย บางอันยังไม่เป็นท่อนเลย บางอันก็ได้แค่ท่อนเดียว ตัดแล้วเอาไปปลูกได้น้อยครับ ไม่คุ้ม อยากให้ตัดทีนึงเนี่ยได้สัก 3 ท่อน 4 ท่อนใน 1 ต้นนะ เราก็เอาสัก 5 เดือนขึ้นไปแล้วกัน จะได้คุ้มการตัดหน่อยเนาะ ต่อมาพอเราตัดทั้งท่อนมาแล้วนะครับ แยกเลย เอาส่วนยอดส่วนใบไปเป็นอาหาร แล้วส่วนของท่อนเนี่ย เราตัดสัก 12 เซนถึง 14 เซนก็พอนะครับ ไม่ต้องไปตัดยาวกว่านี้เนาะ เสียดายเพราะว่าตัวหญ้าหวานก็จะเป็นพืชที่ ข้อเขาถี่อยู่แล้ว แค่นี้เพียงพอแล้วครับที่จะนำไปปลูกครับ ต่อมาวิธีการปลูกครับ ให้มองภาพทางขวามือนะครับ ปักลงเหมือนมันเลย แต่ว่าปักเอียงๆหน่อยสัก 45 องศา โดยที่เราปักลงไปในดินเนี่ยสัก 50% นะครับ ไม่ต้องปักให้ลึกกว่านี้นะครับ ส่วนถามว่าปลูกฝังเหมือนอ้อยได้ไหม ได้ครับ แต่ผมแนะนำให้ ฝังแบบดินกบแค่ผิวนะ อย่าฝังลึกเพราะว่าพวกนี้เดี๋ยวเขาจะเน่าก่อนที่จะงอกนะครับ แต่ดีสุดง่ายๆนะ ไม่ต้องไปขุดหลุมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ไถเสร็จก็ปักแบบที่ผมแนะนำตรงนี้แหละครับ จะง่ายที่สุดเนาะ ส่วนระยะระหว่างแถวที่แนะนำก็คือ 1 เมตร ระยะระหว่างต้นที่แนะนำก็ตั้งแต่ 1 เมตร 80 เซน 50 เซน ได้หมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของดิน ขึ้นอยู่กับการดูแล ถ้าเรามีปุ๋ยมีระบบน้ำดีๆนะ เราปลูกเมตรคูณเมตรไปเลย จะได้กอใหญ่เนาะ แต่ถ้าเราปลูกแบบดินก็ไม่ดีเทวดาเลี้ยงเนี่ย เราปลูกทีๆหน่อยก็แล้วกันนะ เอาเป็น 1 เมตรคูณ 50 เซนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราไปพิจารณาสวนแล้วก็การดูแลของเรานะครับ ประเด็นต่อมาหลังจากที่เรารู้วิธีปลูกไปแล้วนะครับ เรามาดูว่า 1 ไร่เนี่ยจะใช้กี่ท่อน แล้วก็ค่าท่อนพันในกี่บาทเนาะเราไปดูกันเลยครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ระยะการปลูกก็จะมีตั้งแต่1คูณ1เมตร1คูณ80เซน1คูณ50เซน ในกรณีที่ปลูกแบบ1คูณ1เมตรนะครับ1ไร่เนี่ยเขา 1,600 เมตรนะ เราก็จะใช้ท่อนพันธุ์ 1,600 ต้น ถ้าเราปลูกอยู่ที่1เมตรคูณ80เซนหรือว่า 0.8 เมตรเนี่ยเราก็จะใช้ท่อนพันธุ์อยู่ที่ 2,000 ท่อน นะครับ แล้วก็หากเราปลูกแบบทีน้อยดินไม่ดี ปลูกแบบเทวดาเลี้ยงเราปลูกไปที่1เมตรคูณ50เซนหรือว่า 0.5 เมตรเราก็จะใช้ท่อนพันธุ์อยู่ที่ 3,200 ท่อน อันนี้คือจำนวนท่อนที่เราใช้นะแล้วมันเป็นกี่บาทนะครับพ่อใหญ่ อันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างสวนผมให้ดูนะครับ หญ้าหวานเนี่ยอันนี้เป็นราคาที่เป็นรวมส่งแล้วนะครับ เราเอาค่ากลางๆนะครับ1เมตรคูณ80เซนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,000 ท่อนเห็นไหมครับในตารางนี้นะครับ 1,000 ท่อนก็ 1,000 บาทเพราะฉะนั้นเราต้องการอยู่ที่ 2,000 ท่อน1ไร่เราก็จะใช้ท่อนพันเพียง 2,000 บาทเท่านั้นเองในการปลูกนะครับ หลังจากที่สั่งไปนะครับ ยุคใหม่เป็นแบบนี้ครับไม่ต้องจ่ายก่อนไม่ต้องโอนสั่งเสร็จแจ้งชื่อที่อยู่แจ้งเบอร์โทรนั่งรอที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วรอเก็บเงินเมื่อท่านได้รับของเท่านั้นนะครับจะสั่งใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าทัก inbox เข้ามาตามไลน์ที่ผมจะขึ้นในที่อยู่ใต้คลิปเอาตรงนั้นก็ได้นะครับ ประเด็นสุดท้าย แล้ว1ไร่เลี้ยงแพะได้กี่ตัว อยากฟังจากผู้ที่ปลูกหญ้าหวานเลี้ยงแพะจริงๆนะครับผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเลย อย่างแรกนะครับเราต้องมารู้จัก ปริมาณอาหารที่แพะกินก่อนนะอย่างแพะเนี่ยเขาจะกินอาหารอยู่ที่ 10% ของน้ำหนักตัวนะหมายถึงกินหญ้าสดเพราะฉะนั้นถ้าแพะตัวใหญ่ๆหน่อยน้ำหนัก50กิโลกรัมเนี่ยเขาก็จะกินหญ้าสดอยู่ที่ประมาณสัก5กิโลกรัมต่อตัวต่อวันเนาะอันนี้คือตัวเลข5กิโลกรัมต่อตัวต่อวันจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ ต่อมา หญ้าหวานเอาแบบโตช้าๆเลยนะเอาสัก90วันค่อยตัดก็ได้ได้แน่นอนครับขั้นต่ำเนี่ย5กิโลกรัมต่อกอนะ เพราะฉะนั้น5กิโลกรัมคือแพะ1ตัวเขาจะกินเท่านั้นเห็นไหมครับ1กอเลี้ยงแพะได้1ตัวเพราะฉะนั้นถ้าหญ้าหวานเขาใช้เวลาปลูก90วันกว่าจะตัดได้เราก็ต้องปลูกอยู่ที่90กอเพื่อที่จะวนตัดให้1ตัวพอกินไปเรื่อยๆไหมครับ เห็นไหม1ตัวปลูก90กอเห็นไหมครับ ต่อมาหากเราปลูก1ไร่ครับ 2,000 กอ เราก็จับ90นี่แหละ90กอต่อตัวที่เขาใช้นี่แหละหารลงตัวมาเลยอยู่ที่22แม่ เราก็จะ1ไร่เนี่ยจะเลี้ยงแพะตัวแม่ใหญ่ๆได้22แม่ นะครับอันนี้แบบกลางๆนะ ถ้าเป็นหญ้าอย่างที่เห็นเนี่ยครับเป็นพวกเนเปียจักรพรรดิเนเปียอะไรที่ผลผลิตเขาเยอะกว่า ก็จะเลี้ยงแพะได้เยอะกว่า แต่ถ้าเราไปปลูกหญ้าที่ผลผลิตน้อยกว่านี้ ก็จะเลี้ยงแพะได้น้อยกว่านี้ อันนี้เป็นค่ากลางๆนะครับ สรุปครับ1ไร่เลี้ยงแพะได้ 22 ตัวชิวๆนะครับ ประเด็นสุดท้ายแถมให้อีกนิดนึง แล้วถ้าเลี้ยงแพะ1ไร่โดยการปลูกหญ้าเองเนี่ย เราจะทำเงินได้เท่าไหร่พ่อใหญ่ลองคำนวณให้ดูหน่อย ขอจาก ประสบการณ์ผู้ที่เลี้ยงจริงๆเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ1ไร่เนี่ยถ้าเราเลี้ยง 22 แม่ เขาจะให้ลูกเราเฉลี่ยนะ 1.5 ตัวต่อปีต่อแม่ ก็จะได้ลูกรวมทั้งหมด 33 ตัวต่อปี หากเราเลี้ยงแบบมือใหม่ เอาป่วยตายครึ่งหนึ่งนี่ตายแบบโหดๆไปเลยนะ เราก็จะเหลือโต 17 ตัว แล้วเราไปปล่อยขายอยู่ที่น้ำหนักตัวสัก 20 กิโลกรัมนะครับ เราก็กิโลละ 120 เนาะ เราก็จะมีรายได้เข้ามาอยู่ที่ 40,000 บาท ต่อไร่ต่อปี ก็คือเราปลูกหญ้าหวานเลี้ยงแพะนี่แหละ เราจะมีกำไรจาก1ไร่เนี่ย 40,000 นะ ตรงนี้ยังไม่หักต้นทุนนะ ต้นทุนแต่ละคนคิดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่เหมือนกันนะ บางคนทั้งซื้อแม่แพะ แม่แพะไทย แม่แพะนอก บางคนก็ทั้งซื้อแพะทั้งซื้อโรงเรือน บางคนซื้อแพะซื้อโรงเรือนเสร็จมาซื้อที่ดินอีกเห็นไหมครับ แต่บางคนโหพ่อแม่ยกให้ฟรีๆนะ อันนี้ต้นทุนก็จะน้อยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนของรายได้ที่จะเกิดจากการปลูกหญ้า1ไร่และเอาไปเลี้ยงแพะนะครับ สั้นๆกระชับแบบนี้ตามสไตล์ของพ่อใหญ่สมพรครับ เพื่อให้เราได้เห็นภาพว่าหญ้าหวานอิสราเอลปลูกอย่างไรใช้กี่ท่อนใช้กี่บาทเลี้ยงแพะได้กี่ตัวพอเห็นภาพนะครับ รวมถึงท่านที่ต้องการเอาคลิปนี้ไปใช้แนะนำคนที่จะปลูกหญ้าหวานก็เอาไปได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจหญ้าหวานก็ติดต่อที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พ่อใหญ่สมพรสวัสดีครับ